อ้าว
เอ๊ะ
เท่า
นั่นคือโตเอียงกันเฮ้ย
อุ้ยเอ้ย
โตเป็นคน
ระวังนะลูก
แต่ว่ามีหางเป็นปลาเอ๊ะ
วันนี้แปลกๆลูก
ระวังนะลูก ผู้ใดมาเอ้ย
นี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าแต่พวกท่านน่ะคือโตเอียงกันล่ะเฮ้ยโตเป็นคนแต่ว่ามีหางเป็นปลาเอ้า แม่นมาด้วยตัวนี้โตเป็นคนแต่ว่ามีหางเป็นปลา เอ๊ะ แต่ว่านั่งนี่มันคือปลาคอหัวงอกแต่ว่าคือมันคือหมู
ปลาคอบ้านพ่อไอ้หัวงอก อะไรได้ไหมบ้านไหนมาตัวกูยิงได้จอกหลอกนี่ยิงหัวหมกใส่ผักอีตู้สำเร็จ ว่าหูจากนั่งเงียกไอ้มุตุข่อยเป็นนั่งเงียกหรือเจ้าเขาใจว่าตุข่อยเป็นแมงละง่ำสันติ
นางเงือกได้นี่
นั่งเงือกเล่น
พอนุ่มน้อย พวกเราคือพอเหยียบไปเหงือกอาศัยอยู่น้ำทะเลนี่เป็นเวลานานพอนุ่มน้อยเป็นผู้ในการขึ้นมาถึงตรงนี้
เราเองซื่อสินสมุทรเป็นบุตรของเสด็จพ่อพระอภัยมณีว่าแต่พวกท่านน่ะอยากขึ้นมาเล่นทั้งบกก็ยังมอบ่
นี่ เมื่อไหร่นะพอนุ่มน้อย
อยากขึ้นมาอีกบ่
เราเป็นอย่างน้ำเมื่อไหร่นะจ๊ะเฮ้ยเรา พี่ต้น
อ้าว
ลูก
สินสมุทร
ระวังลูก
พวกยักษ์น้อยทั้งหลายถอยออกมาเดี๋ยวนี้
ไป
สินสมุทร นี่หมายความว่าลูกลักลอบออกจากถ้ำ มีหนำซ้ำยังมาลังแกพวกสัตว์พวกนี้ด้วยทำแบบนี้ได้จังไหนนี่ลูก
เสด็จพ่อขึ้นมาถึงตรงนี้ได้พระเจ้าค่ะ
ท่านสอนพวกเราด้วย
ช่วยด้วย
ท่าน เราจะต้องขอโทษแทนลูกของเราด้วย
อยู่ว่าจะนี่จะสภาพขอโทษใดๆทั้งสิ้นอันดับแรกเอาฉันลงน้ำสะก่อนผู้ใดเอาปลามันขึ้นจากน้ำได้มันก็หีแหมเบิดตัว
สินสมุทร แล้วก็พวกยักษ์น้อยทั้งหลายลูกของพอ
พระเจ้าค่ะ
เบิ่งลักษณะพวกเขาเราเนี่ยคือฝูงเงือกฝูงปลาบ่เป็นคนบ่เป็นมนุษย์ขึ้นมาทั้งโคกทั้งบกดังพวกเรานี่บ่ได้จะต้องอยู่ในน้ำเท่านั้นโดยเฉพาะนั่งเงือกตนเนี่ยอาการล่อแล่แล้วอาจจะตายได้รีบเอาลงน้ำเร็ว มาเร็ว
เอาฉันลงน้ำเอาฉันขึ้นสู่ธรรมชาติเดี๋ยวนี้แล้วเร็วหีออกเกียร์มาแล้วทุกคนแดดเดี๋ยวนะเอาลงดีๆ
ซอยกันพาโยนลงน้ำก่อนเนี่ย
พี่โต้ง
เอาดีๆเอาดีๆนะเอาดี
โยนลงไปเลยแล้ว
ระวังไอ้โต้
เป็นไงมุ้เจ้าอยากกินปิ้งปลาบ่ โอ้ยกระดูกกูเสียก
ท่าน เราจะต้องขอโทษแทนลูกของเราด้วยคงจะเล่นไปตามภาษาของเด็กหน่อยว่าแต่พวกท่านเป็นไผกันจึงได้มาบริเวณนี้
ท่านเราขอบคุณท่านมากที่สอนชีวิตพวกเราไว้ พวกเราคือพวกเหยียบไปเหงือกอาศัยอยู่น้ำทะเลนี่เป็นเวลานานและก็ไม่เคยมีอันตรายต่อพวกเราเพราะพวกเราอยู่ใกล้เกาะแก้วพิสดารคือเกาะแก้วพิเศษ ซึ่งว่ามีผู้คนพวกผีปีศาจหรือว่าพวกยักษ์เขาไปถึงได้ง่ายๆเพราะที่เกาะแก้วพิสดารมีองค์ฤาษีที่มีฤทธิ์เดชมากและท่านเป็นผู้ใดกันคือได้มาถึงตรงนี้
เรามีนามว่าพระอภัยมณี อันที่จริงแล้วเราเป็นมนุษย์เป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
มนุษย์
แต่ถูกนางผีเสื้อสมุทรจับตัวมาใส่ชีวิตอยู่ในเมืองยักษ์ในหลายสิบปีแล้ว พวกท่านก็ต้องตกใจหรือว่ากังวลสิ่งใดดอก เราขอรับรองรับประกันว่าจะไม่มีความเสียหายหรืออันตรายเกิดแก่พวกท่านอย่างแน่นอน เรามาดี แต่ว่าสามนางฝ่ายนั้นคงจะเป็นลูกสาวของท่านแม่นบอ
ลูกสาวของเราเอง
เราบอกคิดบอกฝันเลยว่า เกิดมาชาตินี้จะได้มีโอกาสได้มาพบมาเห็นนางเงือกที่หน้าตาสวยที่ถึงขนาดนี้ มีโอกาสหากพวกท่านบ่รังเกียจ เราอยากสิขออนุญาตทำความรู้จักของลูกสาวของท่านเนี่ยคงจะบ่มีปัญหาเนาะ
ท่านเฮ้ย เชิญท่านทำตามสบายเลย
แต่ว่ามื้อนี้เรามีเรื่องสำคัญที่มากกว่านั้น เห็นท่านบอกว่าสถานที่ตรงนั้นคือเกาะแก้วพิสดารปลอดภัยจากพวกผีปีศาจและก็ยักษ์ทั้งหลาย เรานี่เป็นมนุษย์แต่ต้องได้พัดพากจากบ้านเกิดเมืองนอนจากเมืองมนุษย์มาหลายสิบปีแล้ว ตอนนี้เราคือตอดบ้าน เราอดทนใส่ชีวิตอยู่ในเมืองยักษ์ในหลายสิบปี เราอยากขออ้อนวอนท่านทั้งสองว่า ขอให้ท่านซอยเหลือเรา นำพาเราไปยังเกาะแก้วพิสดารเพื่อเราจะได้กลับขึ้นสู่เมืองมนุษย์ ท่านทั้งสองเมตตาเราได้บ่
ท่านเอ้ยถ้าท่านอยากกลับบ้านเมืองของท่านคือเมืองมนุษย์พวกเราครอบครัวผู้เหงือกไม่เงือกพร้อมที่ซอยเหลือท่านทุกๆเรื่องเลย
แม่ละทาน
หากท่านทั้งสองเมตตารับปากแล้ว เราสิขอกลับขึ้นไปยังเมืองยัง หาวิธีออกจากชีวิตของนางผีเสื้อสมุทรแล้วมาพบพวกท่านอยู่สถานที่มองนี้
และพวกเราก็สิรอท่านอยู่ตรงนี้คือกัน
ศรีสมุทรลูก
พระเจ้าค่ะ
ห้ามลักลอบออกจากถ้ำอีกตอนนี้แม่ของพวกเจ้ายังบ่ทันรู้เรื่องที่สำคัญตอนนี้กลับเข้าไปในเมืองยักษ์แล้ว ห้ามเบาสิ่งใดสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เป็นอันขาดนะลูก
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ไป
จดหมาย เขียนบอกพี่ชายน้องยายที่อยู่ก่อนอยู่วังลำพู เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่แถว จดหมายเขียนบรรยายน้ำตาไหล ลง อยู่ก็ทรทม ตอนนั้นระบมคิดถึงหนุ่มนาแดง เงินได้เงินได้พันไฟบอกตอนก็พอสวรรค์แดดเป็นหัวไหลจำต้องใหญ่ ไม่จะเจ็บภาพเป็นสาวตัดเย็บคาแรงเป็นโรดยิ่งใช้สอยแขนก็แล้วพี่ตั้งชนีจากบ้านเที่ยวใหญ่บอดสาว วันเสาร์อาทิตย์ทำโอหารายได้เพิ่มรวบรวมเงินสักเทอมจะวันคืนนาพี่จ๋าพี่จงรอ โอ้น้อง น้องอยู่ก็ทอคิดถึงบ่อยบ่อย น้ำตาไหลปล่อยปล่อยคิดถึงคนคอยคิดถึงไรนาคู จนไหนน้องจนไหนน้องซอกเกี่ยวปากคุณสาที่อยู่ไม่แล้วใจอาย ไอ้พุทธเทศค่อยตอนนั้นฝันอีกว่าเดินว่าวันแต่งงานกันแท้แค่คนผีดำคนเดียวฮักกันถึงยุคกูว่าใจมันมองท่านทางน้องอีกเที่ยวอันจนมาท่านทางน้องอีกเที่ยวอันจนมาจะทำไรใจกันจะหวั่นไหวเด้อเด้อไอ้ก็เด้อไอเด้อไอ้ก็เด้อไอ วันเสาร์ อาทิตย์ทำโอหารายได้เพิ่มรวบรวมเงินสักเติมจะวันคืนนาที่ดาที่จงรอ โอ้น้อง น้องอยู่ก็ทอคิดถึงบ่อยบ่อย น้ำตาไหลปล่อยปล่อยคิดถึงคนคอยคิดถึงไรนาคูคลอ จดหมายน้องจดหมายน้องต้องเขียวฝากคุณทราบที่อยู่ไม่แล้วใจอายยังเวให้พุทธเทศค่อยตอนนั้นฝันอีกว่าเดินรอบวันแต่งงานกันแท้แค่คนผีละคนเดียวฮักเกาถึงอยู่กูก็เมาไอ้มันมองท่านทั้งน้องอีกเที่ยววันจดหมายท่านทั้งน้องอีกเที่ยววันจดหมายจะทำร้ายใจกันจะหวั่นไหวเด้อเด้อไอ้ก็เด้อไอเด้อไอ้ก็เด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
เอาไปหมอ ใจเราเอ่ยเขาไม่เคยใจดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวัง ความคิดถึง เอ่ยชาตินี้เจ้าบ่หักอายเลยไม่เคยเนบแต่ในความเธอสายตา อายยังหาบ่เจอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเดียวหาช่องเป็นมองเป็นบ่ได้เกิดงานเด้อบ่อายเลยใจเจ็บอันแต่อีหลันทิพย์เพราะว่ามีเอาคอยเป็นเงาอยู่บังใจใบแค่บ่ใจเป็นว่ามีความนั้นบ่ปันใหญ่มีพวกนี้เกินนี้คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทันสาย นานมาเจ็บอีหลีคืออายจากเด็กจากเสียแนวใด จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอจำมาขอให้อายตั้งใจห้ามไป ห้ามคนอื่นแน่เด้อไม่เคยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอบคุณคุณหมอนะครับ ขอเก็บไปคือสุดในใจเก็บไปเป็นที่พึ่งในชาตินี้ก็มีไอแน่นอนสาธุทอนชาติไม่มีอีกยิ่งกว่าดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดีใจด้วยร่วมกันกับพี่จะเจ็บสิความช้ำอย่าดำนะ ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอไม่หันมามองหักอายไม่ปองเป็นคู่ครอง กราบวิงวอนเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้เจอสายแดนขอให้อายและเธอหักกันแน่เด้อหักกันชั่วฟ้า มาลาย ที่ คืนความ ใจมัน สวง มากมายยิ่งนะหา อายหา แต่เจ้าไล่ลายบ่ลืมได้ เลยใจเอ่ยย้อนถึงวันนั้นยืนยันเจ้าบ่นายชาตินี้เป็นไปบ่ได้ทางออกสองบ่มีหัวใจพี่ยังหวังชาติใหม่ขอให้ฮักสมหวังชาติใหม่ คือสุดหัวใจ บ่มา มา ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณน้ำใจด้วยนะครับ ขอเสียงคนที่อยู่น้ำมาลำสอดแยกนะจ้า ลุกขึ้นมาเต้นน้ำกันครับ
ฝากลูกไส้ด้วยนะครับน้องกาฟิวครับผม มาขึ้นเวทีบ้านนี่เป็นมองมือแรก
หลังสงกรานต์น้องก็ลืมสัญญาหลังเมษาอ้างว่าใจเราเริ่มปวดกาลอนทิ้งแม่โดสิงตาสวดเด็กชายเจ็บปวดมุนเอเล่เคอหำทักมาพันก็เมื่อหลังสงกรานต์ล้มคุกคานย้อนพนางใจดำ เห็นเขารวยเล่นไปจอยต้องจำ
วันนะ วันนะ
ผู้ชายมันต่ำดอกเลยเมินเอินจอดก็เอาบังตาลรถเริ่มจำไหม อยู่หน้าแม่ใบที่ข้าวป่าข้างก่อนเอาซอยแมงแขงแค่มดแดงอยู่หัวนอนที่เบาเป็นตอนก็เป็นโตบ่ลืมใจ เป็นบักมาหลังโบกน้ำกา
จะเจอกันใหม่คุณหมอ
ยามกลางวันได้หดน้ำเอวบางเป็นหมอนสอนผ้าครับเอียงยนทางหากผู้ไปสั่งช่วยน้องตักน้ำ
ฟังดีนะหมอ ฟังดีนะครับ
อย่าพูดอีกองไม่ตามอย่าพูดอีกองไม่ตามคุณยามยืนเมาอยู่ว่าลำของน้องบอกลอยใจลอยยืนเสืออยู่นานใจลอยยืนเสืออยู่นานตั้งต้องการทางภาคเอเล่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 มาสั่นเดเมื่อผู้หญิงตั้งใจความหาความจนแต่รถยนต์แอร์เย็นแสนดีเลี้ยวดีมันเห็นพวกเราหักพังย้อนเจ้าหลายสู้หลายแรง ตั้งสงกรานน้องไอ้กับดาวกลางวันเนาน้องทำใจหน้าดู น้องที่เขาอยู่ใต้ต้นงามปูน้ำตาไหลอยู่ทักมาฟังหลังโซ ขอบคุณครับ เรื่องหัวสี
น้องแมงโก้ที่ระดา ฝากลูกสาวพี่ดักอีกอะไร
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานนาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานนาราโกสิบโกหดปากโลกคือแท้นอ สั่งบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ละนา
ผู้บ่าวลืมรูดซีก่อนลูก
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากขอหล่อคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากขอหล่ออ๋อคนรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ลืม
ก็ลูก
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบหัวสิบอ่ะหัวสิบหัวสิบโอ้ โอ้นานาลืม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 
ยังน้อยคือบ่เต้น
ลืมลืมลืมหัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
ตามนิ้ว มาพาหมูเต้นแล้ว
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานนาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานนาราโกสิบโกหดปากชอบแค่แท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอโอเซียนน้องน้องเห็นแล้วอยากคนออกโอเซียนน้องน้องเห็นแล้วอยากคนออกโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
พี่น้องเอ๋ยนับตั้งแต่เมื่อนั้นศรีสุวรรณพันธผี ผัดพระมีกุศลล้อลงห่วงพระใบ ได้อภิเษกสอนที่หลังแห่งลงมาจับ คู่หญิงเกษราปลูกน้ำป่านแต่ตอนนี้คิดน้ำอายพระอภัยผู้ไก่จากหากบ่สมดีๆในตอนนี้คิดจะได้ศรีสุวรรณเอ้ย โอ้หญิงเกษราคำขึ้นมาดีบอกหน้าที่ให้นักอีบีปรวีรับบทบาททางการแสดงครับ
แสงจันทร์ช้าส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องดัง นัดกันปีนี้ สิมาพอ เบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมใดปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดไง ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีหน่อยเร็ว น้ำมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจบุญพ่อบ่ใส่วันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งนานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัง ออกกันไปให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์โทรหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาปากใจเลยมือผ่านมาเงียบหายหรือว่าอาย นั้น น้องตั้งตารอนั้นหอม เป็นอย่างไอ้จังมาตัวให้ทาอยู่น้อง ผู้สาวปากลาดเกินนี้หัวใจหมดมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคเล่าน้ำตาน้องฟังก็อยู่เสียงคนโนร้องแต่ตัวน้อง นั่งน้องน้ำตา มาแล้วมาแล้ว ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบอกมาจอยบอกบนพิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าเซ็งบังไฟปิดเป็นแก่ใจมือออกพรรษา พอเทียงสัญญา ริมฝั่งแม่ โขง ขอบคุณค่ะ เราตั้งตารอนะพอออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังมามาตัวให้ทาอยู่ลอง ผู้สาวปากลาดเธอนี้หัวใจหมดมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องฟังไปอยู่เสียงคนโหร้องแต่ตัวน้อง นั่งน้องน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบอกมาจอยบอกคนที่ไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าเซ็งบังไฟปิดเป็นแก่ใจมือออกพรรษา พอเทียงสัญญา ริมฝั่งแม่ โขง ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ